การสมัครและการเลือกบัญชี Free vs Pro ขั้นตอนการสมัครบัญชีใหม่ Sign up ขั้นตอนแรกคือการสมัครบัญชีใหม่ซึ่งง่ายและรวดเร็วมาก ขั้นตอนที่ 1 เลือกประเภทการลงทะเบียน เมื่อเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ให้คลิกปุ่ม สมัครใช้งาน Sign up แล้วคุณสามารถเลือกใช้บัญชี Google Facebook หรือลงทะเบียนด้วยอีเมลโดยตรงก็ได้ ขั้นตอนที่ 2 กรอกข้อมูลและตั้งรหัสผ่าน กรอกอีเมลที่ใช้งานได้จริง และสร้างรหัสผ่านที่ปลอดภัย อย่าลืมตั้งรหัสผ่านที่คาดเดายาก ขั้นตอนที่ 3 ยืนยันตัวตน ระบบจะส่งอีเมลยืนยันไปที่กล่องข้อความของคุณ เพียงแค่คลิกลิงก์ยืนยันในอีเมลนั้น บัญชีของคุณก็จะเปิดใช้งานสมบูรณ์และพร้อมใช้ทันทีการเข้าสู่ระบบ ล็อกอิน เมื่อสมัครเสร็จแล้วการเข้าใช้งานครั้งต่อๆไปก็ทำได้ง่าย ๆ ขั้นตอนการเข้าสู่ระบบ 1. คลิกเข้าสู่ระบบ ล็อกอิน 2. กรอกอีเมลหรือชื่อผู้ใช้ที่คุณลงทะเบียนไว้ 3. กรอกรหัสผ่านแล้วกดปุ่มเข้าใช้งานกรณีลืมรหัสผ่าน ถ้าลืมรหัสผ่านไม่ต้องกังวลให้มองหาลิงก์ลืมรหัสผ่าน Forgot Password แล้วทำตามขั้นตอนเพื่อตั้งรหัสผ่านใหม่ผ่านอีเมลได้อย่างง่ายดาย ประเภทบัญชี ภาพรวม Free vs Pro ส่วนที่สำคัญที่สุดคือการทำความเข้าใจความแตกต่างระหว่าง บัญชีฟรี ฟรี กับบัญชีโปร แบบชำระเงิน เพื่อให้คุณเลือกใช้ได้ตรงกับความต้องการที่สุด โดยหลักการแล้วความแตกต่างจะอยู่ที่ข้อจำกัดและฟีเจอร์พิเศษบัญชีฟรี vs Pro รายละเอียดเปรียบเทียบตารางเปรียบเทียบ คุณสมบัติบัญชีฟรี 1. ฟีเจอร์หลักพื้นฐาน ใช้งานเครื่องมือหลักได้ 2. คลังเนื้อหาจำกัด ใช้เทมเพลต รูปภาพ ฟอนต์ได้บางส่วน 3. พื้นที่จัดเก็บน้อย จำกัดขนาดพื้นที่สำหรับเก็บไฟล์ 4. การสนับสนุนทั่วไป ได้รับความช่วยเหลือพื้นฐานข้อสรุป บัญชีฟรี เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้น ใช้งานส่วนตัว หรือต้องการทดลองระบบสรุปเราได้เรียนรู้ขั้นตอนพื้นฐานครบถ้วนแล้วนะคะ ครับ ตั้งแต่การสมัคร การล็อกอิน ไปจนถึงการตัดสินใจเลือกประเภทบัญชี